สามเก้าสอง
มัน
วันนี้วันดีนะวันนี้วันที่เท่าไหร่
เก้า
เก้า
วันที่เก้า
เก้า
เก้า
ล่างนี่น่าจะเป็นเก้าสองทายนะอันนี้เราทายกันนะ ล่างเราว่าน่าจะเป็นเก้าสอง ส่วนบนนี่น่าจะเป็น
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ เดี๋ยวมาฟังนะคะ อาจารย์นอตตี้เน้นย้ำชัดๆนะคะ วันที่ สิบเจ็ดมกราคม
เรื่องวัด
หกเจ็ด
มีสำนักพุทธมาแล้วด้วย
นะคะ
โอ้นะครับเดินเดินเดินเรื่องต่อ
อันนี้ผมเดินเรื่องเร็วนิดนึงสำนักพุทธมาได้ใบปุ๊บ เดี๋ยวเราก็ไปทำกำแพงไปทำฝ้า
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวค่อยเอาบัญชีของวัดมา
ครับผม
ครับ ร่วมช่วยกัน แล้วก็เดี๋ยวเคสที่บ้านเสียชีวิตเราค่อยไปถ่ายอยู่บ้านเยือดแกงเนี่ย
มันก็เจ็บ
อยู่ทางเข้ามาเนี่ย ใช่ครับเป็น
เพราะบ้านยอดเตียง
เป็นสาวสองแล้วก็ไม่รู้ว่าเสียชีวิตเพราะเหตุใด
ทางผ่านมา
อืม
ไหลพะนะไหล
ไหลตายที่เรา
นอนไหลน่าน่าจะกินเหล้าเยอะนะครับน้องไม่นี่ไม่รู้เหมือนกัน
มีโรคประจำตัว
ก็แม่ปิ่นนะลืมบอกให้สัมภาษณ์นะแม่น่ะ
มีโรคประจำตัว สโตรก
ที่ผมทักแกน่ะแกเป็นลูกศิษย์มาตั้งแต่ยังไม่มีอะไร ทีเนี้ยแกก็มากับสามีประจำมากับพ่อ เมื่อนึง สามีเราก็เลยป่วย เราอยากให้กลับไปตายอีกเนี่ย รถผมมันมีเครื่องออกซิเจนผมก็เลยไปรับเขากลับไปถอดออกเขาเสียชีวิตที่บ้าน เพราะว่าแบบเป็นลูกศิษย์ตัวยงด้วยน้ำท่วมบ้านแกผมก็ไปสารคาม
ไป ไปไปรับมาจากไหนครับไปรับมาจาก
มาจากโรงพยาบาลครับเพราะว่าโรงพยาบาลเขาเอาสองหมื่น
โรงพยาบาลที่ไหน
ผมจำไม่ได้ครับ
ค่าส่งครับสองหมื่น
ครับครับค่าค่าตามมาผมจำไม่ได้
อยู่กรุงเทพ ที่กรุงเทพนะครับแค่
แต่รถผมผมออกให้ผมก็หมดเป็นหมื่นอยู่แต่ว่าผมออกให้ ครับเมื่อเช้านี่ผมก็ออกให้ไปพัทยานี่ไม่ต่ำกว่าหมื่นเพราะว่า ค่าน้ำมันค่าอะไรนะครับก็ให้กู้ภัยผมเลยวิ่งเพราะผมซื้อรถตู้ถวายกู้ภัยถึงสองพันนะ สามสาม
สามพัน
สามพันครับหลงครับมีมีเรือด้วยแล้วก็มีรถโฟร์วิวไว้ลุยน้ำท่วมมีเครื่องตัดทางห้าแสนมี มีทุกอย่างไฟสปอร์ตผมมีทุกอย่าง
เกี่ยวกับ
ครับ
การกู้ภัยพูดง่ายๆกู้ภัย
ก็หมดหลายสิบล้านอยู่นะครับถวายไปกู้ภัยร่วมเราได้ไปทุกคนนะน้ำท่วม
ก็หวังว่าคงจะไม่ท่วมเลย ส่วนมากโคราชนั้นไปบ่อยแล้วโคราชโคราช
โคราชท่วมบ่อยแถวโนนสูงแถวอะไรอ่ะ
บ้านเจ้า
เอาแล้วนะเราก็จะได้จิตอาสาเนาะก็ได้จิตอาสาด้วย
เข้าทางพี่อ๋อแล้วไปโคราช
เข้าทางเข้าทางเข้าทาง
บ้าน
ไปนอนถ่ายญี่ปุ่นแล้ว
พอดีนะไปกินเขาทางเข้าทาง
ที่ไม้สีคิ้วอ่ะเนาะ
วันนั้นรถล้อหลุด
ที่ไม้
แล้วมันท่วมท่วมแถวบ้านพี่เลยนะ
อ๋อสีสีคิ้วอ่ะ
อืม ท่วมบ้านพี่เนาะ
ครับ มันผมไม่ท่วม
อยู่บ้านหน่อยตายแล้ว
ตรงใจไหมเอาเรื่องท่วม
อ๋อฮานอยนะครับได้ได้
พี่ไม้พี่ไม้นนสูงมันนั่นแหละไล่ลงมาเลย
เห็นไปเห็นมัน
ยังไปเฮ็ดอย่างนี้
เห็นยังไงเลย
ไม่พิเศษเลยนะ
ก็
ไม่พิเศษเลยพี่หรอ
อุ้ยวันนี้ก็คนเยอะนะ ผมอาจจะพักผมไม่มีวันพักเลยผมพักไม่ได้
หลานวิวเลย
แต่ว่าความรู้สึกที่ป่วยแบบนี้ ผมรู้ตัวดีก็เป็นต้องไปดูงวดสองศูนย์สอง
ความรู้สึกป่วย
งวดนั้นน่ะ ผมป่วยแบบนี้เลขก็ออกสองศูนย์สองเลยพี่อ๋อยังไม่มามั้งยังทำมีแต่เจ๊ตังมีแต่เจ๊ตังครับ
ตรง ตรงเป๊ะเลย
ทุกวันนี้เจ๊ตังพลาดเจ๊ตังพลาด พลาดเงินยูทูบเบอร์ แต่แม่แกใจดียังแกกี่ คุณใดตัวใหม่
อะไรตรงไหนเอ่อ
ปาทีมก็พลาดนี่
ตาเลีย
ตาเรียอ๋อ
ที่หลุด
แม่ก็พลาด
นี่คือมาไม่ทัน
โนมาว่าท่าน
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงินพันเลยแต่แม่ใจดี
ใจดีดี
ค่ะ
ใจดีจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอฟซีตัวอีกคนมีแปดสิบเก้าแล้ว
เดี๋ยวเอาโชค เอาโชคใหญ่
โอ้ย
มีเก้าแล้ววันนี้วันดีนะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เก้า
แปดสิบเก้า ที่เก้า
เก้า
อ่า
โอ
วันนี้วันที่เก้าก็
้หวานหวาน เลขเก้าเนาะ
ผมว่าเลขเนี่ย
วันที่เก้าด้วย
ออกล่างก่อน ล่างเนี่ยน่าจะเป็นเก้าสองทายนะอันนี้เราทายกันนะ ล่างเราว่าน่าจะเป็นเก้าสอง ส่วนบนเนี่ยน่าจะเป็น เจ็ดเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
อ่าหรือว่าสองเก้าหนึ่งก็อาจจะเป็นอย่างเงี้ยหรือว่าเจ็ดเก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้าเจ็ดก็จะเป็นประมาณเนี้ย
โอ้ชอบชอบชอบ สองเก้าเจ็ดก็ชอบนะ
ส่วนตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ค่อยชูก็คือเก้าหกอันนั้นก็ระวังไว้เพราะเมื่อคืนผมซื้อลอตเตอรี่ในแอปได้แค่เก้าหกรู้ไหมทำไมเพราะว่าเก้าอื่นเขาเอาหมดแล้ว
เก้ามันหมด หมดแล้ว
ไม่เหลือเก้าหกเอ้าเอาเก้าหกก็ได้ว่าเลขข่อยคือเก้าห้าผมถือ
อืม
ก็ระวังไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คือเก้า
ก็ระวัง
สวัสดีค่ะอ้อมน้อย
สองเนี่ย เราระวังเก้าสองตัว
เก้าเก้า
เราต้องระวังเก้าสองตัว
อ๋อระวังเก้าสองตัวเก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้าเห็นไหมอีกาบอกว่าอะไร
เก้าเก้า
เก้าเก้า
อืม
อ่า
อืม
เก้าเก้าไม่พอพอเก้าเก้าปุ๊บ ตัวหนึ่งกลับหัวก็จะเป็นเก้าหกตัวนี้เป็นตัวที่คนไม่สนใจเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่า
ค่ะ เก้าเก้าเก้าหก
เก้าหก เป็นตัวที่มีลุ้นอีกตัวหนึ่งที่คนไม่สนใจ เลขจะชอบออกตัวที่คนไม่ค่อยสนใจด้วยเพราะว่า
คนที่ไม่สนใจครับ
อ่า
ค่ะ
มีตัว
ระวังนะคะเก้าเก้า
ดวงจะไม่ขัดกันเพราะว่าคนซื้อน้อย
อืม
นะครับ
คือเหมือนสี่สี่เนาะ
ก็เหมือนสี่สี่แหละบาง
อ่า
ตั้งห้าสี่ห้าเอาสี่สี่
คนไม่ซื้อ
ก็คือคนไม่มีดวง
ถ้าส่วนมากก็ถูก
ใช่
ไปซื้อกับเพื่อนมันก็เลยไม่ออก
บางคนถูกเพราะว่ามันอั้นหมดเหลือสี่สี่เขาก็เลยถูกกันสี่สี่กับสี่สามไม่อั้น
กันทุน <laughs> กันทุน
ครับ แต่งวดนี้ผมคิดว่าเก้าสองนี้อั้นล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ทันแล้วครับ
เราก็ซื้อเก้าเก้าไว้
อ่า
โอ้
ซื้อลอตเตอรี่
งวด ปีหกห้ามันออก ห้าหนึ่งเก้า ปีหกสี่มันออก
ค่ะ
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าห้า
อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าอยู่บนอยู่ในนี้
อ๋อ
แต่เลขอ่ะติดเก้า ติดเก้ากับหนึ่งอ่ะทุกงวดเลย
อยากลงไลฟ์
ติดเก้ากับหนึ่งเอออยากลงไลฟ์
ไม่ไม่อยาก
ผมเนี่ยถ้าคนเยอะผมไลฟ์ไปสามชั่วโมงผมก็ไลฟ์ไปแล้วสนเนี่ยผม
สองชั่วโมงกว่าแล้วไม่อยากลงเลย
เสียดายคนเนาะ
วันนี้จะสองชั่วโมงแล้ว
เวลาคนเยอะเนี่ยกว่าจะขึ้นได้นะวันนั้นยูทูบผมแปดร้อยผมไม่ลงผมก็ไลฟ์ไปที่นี่มันดับ
ได้
เอ้า ไอ้ตัดของกูวะ ซัมซุงอ่ะดับไปเลยสามชั่วโมง
ครับเด็กร้อน
มันร้อน
ความร้อน
ร้อน
มันร้อน
ร้อนไม่ไหว
แบตหมด
ถ้าเป็นเออโอโป้อะไรพวกนี้โอเค
ครับ ก็ไลฟ์ไปนั่นแหละทายนั่นคนกับเบิ้งที่เรา แต่ว่าก็ดียิ่งไลฟ์นานยิ่งดี
ไม่ลงเราก็ไม่หนี
เออ
ไม่ละนี่ไม่ลงเราก็ไม่หนี
จะกระเจ้ากับมากเบิ้งนี่จะเข้าว่าอย่างเนาะเขาก็ว่าแต่เรื่องเดิมๆ
ไม่มีเราก็ไม่ลง
เรื่องหวยก็เนาะคนชอบเนาะ
ถ้าเพิ่นหัวละ ฝันก็
คุยได้หมดวัน
ไม่ฝันแล้วนะ
ไม่แน่ครับไม่แน่
อืม
ฝัน
ก็พอแล้วแต่ว่าฝันก็อย่างที่บอกว่าเห็นท่านเรวัตกับพี่จอนนี่เนี่ย
ฝันสามอย่างพอแล้ว
เกี่ยวกับตำรวจ
สุดยอดแล้ว
บางคนมาตีว่าเจ็ด ตำรวจเจ็ดปะนะอันนี้เห็นเขาตีในในไลฟ์ผม
อ๋อ
ก็เจ็ดก็เข้าของเราเหมือนเดิมเก้าเจ็ดเก้าเหมือนเดิมแต่ว่าตำรวจสองคน
ครับครับเจ็ดก็มี
เก้าสอง
โอ้โหเล่นบนตัวหนึ่งเก้าหนึ่ง
ผมอยู่กลาง
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสอง
แต่ว่าเก้านี่อยู่กลางเพราะผมเป็นเก้า
เก้าเก้า
นี่ตำรวจหรือว่าเก้าสองเก้าผมเก้า
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสอง
เก้าเก้า
ตีตำรวจเจ็ดตำรวจมีสองคนก็บวกกันเป็นเก้า
ไม่รู้แหละ
ตำรวจนี่ หรือว่าถ้าเขาเขาตีตำรวจไปเจ็ดก็เจ็ดเก้าเจ็ดแล้วเนาะผมนั่งกลาง
เก้าเจ็ด
ถ้าจะตีนะ
แล้วผมเอาหนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งนี่หน้าออก
เก้าหนึ่ง
ส่วนอีกตัวหนึ่งผมยังไม่มีตัวกลาง
หนึ่งเก้าเจ็ดก็ชอบ
นี่ผมมาจุดพูดจะได้หนึ่งเก้าหนึ่ง
เนาะ
เงินขาว เด็กององลงองมาจุด
แต่ว่าวันนี้ตำรวจก็เหลือบักกุ้งคิดยังไงกับมาหอดฝันมาหอดบักกุ้งเลยเถอะ
จริงเนาะตัวแปรสำคัญต้องฝันเห็นพี่กุ้งแน่นอน
จบเลย
จบเลยครับ
แต่ว่า
เทสแน่นอน
ถ้ายังไม่เห็นพี่กุ้งอีกเลขอ่ะมีเก้าอยู่แต่มันจะเป็นเก้าอะไร
เก้าอะไรกันเนาะ
เพราะว่าถ้าเห็นพี่กุ้งเนี่ย
มาแน่
มาแน่เก้าหนึ่งก็เหมือนเราพูดเอาถ้าเลขเข้าเก้าหนึ่งเขาน้ำหาบักกุ้งกว่าเลขออก ออกกี่เลขมาเนี่ย แต่ว่านี้ชอบสุดก็ผมชอบเก้าบอกที่สุดเลยชอบมากเลยลอตเตอรี่ผมเนี่ย เหมือนหยิบอะผมเอาแต่เก้าสองครับ ตัวตัวลอตเตอรี่ไหมล่ะ
ลอตเตอรี่
โชว์เลยครับอาจารย์
เลยได้ครับเอามาไหมพี่ยูเป๋าหน่อยเอากระเป๋าไอ้มาเลยดูลอตเตอรี่
เดี๋ยวอาจารย์นอตตี้จะโชว์ลอตเตอรี่นะคะ
ในแอปซื้อไม่ได้ซื้อได้แต่เก้าหก
ได้แต่เก้าหก
สี่ห้าใบเองมันหมด
วันนั้นอาจารย์ได้เก้าสองเยอะมากเนาะ
ได้เยอะมาก
เยอะ
เอฟซี
เยอะที่
คือเมื่อคืนเนี่ยคือเก้าสองเปิดทุ่มหมดเลย
หมดเลย
ผมพลาดแค่สิบนาที ผมเข้าไม่ทันเนี่ยเขารอลุ้นไม่รู้ว่า
เขารอ
ไม่เหลือ
เขารอเลขอาจารย์คนเดียว
แต่ว่าเหลือเก้าหกเก้าหก
ออกมาเป็นกระเป๋า
โอ้
อ๋อใช่ครับ
รอดูลอตเตอรี่นะกับอาจารย์นอตตี้นะคะทุกท่าน รื้อแล้วเปิดแล้วฮะเปิดแล้วนะฮะโอ้โห
ลอตเตอรี่มาแล้วลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เด้อ
รอดูลอตเตอรี่อาจารย์
ลุ้นลอตเตอรี่นะคะ โอ้
ว่า เท่าไหร่นะอาจารย์ ร้อยใบปะร้อยใบ
โหหนึ่งร้อยใบ
ใบน่าจะไกล ลอตเตอรี่ ได้ขนาดเกิน
น่าจะเกินเกินร้อย โอ้โห
ส่วนมากจะเป็นเลขเก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสองเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งเก้าเก้าก็มีนะ
โอ้เก้าเก้าก็มีเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าหก
ตัว
เก้าสอง
นี่เก้าสองครับ
อืมเก้าสองเยอะสุด
เลขที่ออกสี่ศูนย์หนึ่งสามเก้าสอง
มัน
ปาเมียมาเลยเขาว่า เรียกเลย
อะไรลองโชว์ตรงหน้าอกหน่อยครับ
นะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละก็ถ่ายโอ้ได้ทุกคนไม่ได้คนเดียว
อ่า
มาตรงไหนไอ้
<laughs>
เอาหันหันนี่ก่อนเนาะ
เป็นเลขอะไรใจ
นี่
ไม่เป็นไร
อาจารย์เนาะคือมองส่วนมากจะมีเก้าทั้งหมดเลยมีทั้ง
เก้า
ทุกเก้านะมีทุกเก้าแต่เน้นเก้าสอง
ติดไปเลย
อืมเก้าสองเยอะ
อืมสองเก้าอีกครึ่งต่อครึ่ง
อืม
แล้วก็มีเก้าเก้ามาด้วย เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งกับเก้าหกนะครับอันนี้ก็ไม่เยอะประมาณสิบกว่าใบครับแต่ว่าจะไปหนักที่เก้าสองเยอะตัวตรงไหนเยอะตัวกลับก็มีอยู่ครึ่งหนึ่งของเก้าสอง ครับก็ประมาณนี้ก็ชอบ ชอบแต่ในแอปเนี่ยได้แต่เก้าหกเพราะว่าตัวอื่นมันหมดก็คิดว่า จอบอยู่ถ้าเก้าสองเปิดอีกผมก็จะนี่เหมามาครับเหมามาแล้วก็ได้ยินว่าแม่ที่เคยถูกล้านสามเนี่ยมาเหมาลอตเตอรี่หมดเลยตอนนี้เก้าสอง
เก้าสองหมด
นะครับ ไม่กลับด้วยนะแม่เขา
ไม่กลับไม่กลับ
ไม่กลับนะครับวันนี้แม่แม่ได้เท่าไหร่นะ
ร้อย
สามแสนกว่า
เหลือหักทอนนะเหลือสามแสนกว่านะครับ
เหลือแต่เศษไม้พวกเรานี่นะครับ
แม่ก็เจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับแม่อีกคนหนึ่งก็แปดสิบเก้านะครับก็โอ้โห มาจากกทม
เมื่อกี้แกก็ได้เก้าสองไปร้อยสี่สิบใบหรือเปล่า
ร้อยสี่สิบใบงวดนั้นงวดที่ออกเก้าหนึ่งอ่ะแกเอาแต่หนึ่งเก้า ลอตเตอรี่ วันนี้อาจจะเป็นอ่าแล้วเก้าสองก็อาจจะเป็นเก้าสองให้แกเลยแกถูกบ่อยครับ ส่วนวิ่งเราเก้าเนี่ยมั่นใจแล้ว มั่นใจแล้วว่า ตัวนี้มีเก้าครับ เราต้องสำเร็จด้วยเก้า
เก้ายังไงต้องเก้าแน่นอน
เก้าไกลโอ้ยเก้าเก้าต่อ
อ่ะ ก็
นะคะอาจารย์นอตตี้นะคะก็เน้นย้ำนะคะ วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ
เนี่ยก็บอกครูไว้
อาจารย์นอตตี้จัดนะคะ เก้าสอง หนักที่สุดนะคะ
เราจะออกเขียวเลย ถ้าเลขเข้าสิบเจ็ดมกราเนี่ย ถ้าเลขเจาะนะถ้าเจาะเข้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าหกอะไรเราเข้าเราจะออกเขียวเหนียวซับมา เดี๋ยววันนั้นจะถือมาด้วย
มี เอฟ ซี ถามมาเยอะครับอาจารย์
แต่วันนี้หน่อยน่าจะสามตัวอีกไหมเขียวเหนียวซับ
มันออกเนาะ
ครับก็จะเป็นคอธรรมดาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ปลูก ทำมาแต่อาจารย์เฉยๆนะครับ
โอเคค่ะทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ